มาดูวิธีรักษากันครับ 1. ครีมไฮโดรควิโนน ตัวนี้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอเท่านั้นนะ 2. เตรติโนอิน ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ปิ๊งปิ๊ง 3. วิตามินซีบำรุงให้ผิวใส bright สู้แสง 4. ไนอาซินาไมด์ช่วยลดรอยดำ รอยแดง ผิวเนียนกริบ 5. Kojic acid Azelaic acid สกัดกั้นการสร้างเม็ดสี 6. Q-switch เลเซอร์ ยิงตรงเป้าจัดการเม็ดสีฝ้า 7. Fractional Laser เจาะผิวจัดการฝ้า 8. IPL ปรับสีผิวให้เนียนกริบลดรอยดำรอยแดง 9. เมโสฉีดปุ๊บ ปังปั๊บ เหมือนเติมอาหารผิวโดยตรงบำรุงล้ำลึก และ 10. การดริปวิตามิน boost ผิวจากภายใน เติมความสดใสให้ผิวทั่วร่างกายออร่าจ้า ฟังหมอดีๆนะทุกคน เรื่องฝ้ามันซับซ้อน อย่าไปลองผิดลองถูก ต้องให้หมอตัวจริงเสียงจริง วางแผนการรักษาให้เท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ หมอจิรัตน์และทีม พร้อมดูแลทุกคนให้กลับมาผิวสวยใสไร้ฝ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย